ชาวราศีธนูนี่คือ 5 เคล็ดลับจับเงินล้านให้รวยขึ้นแบบนักผจญภัยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนราศีธนูหรือลัคนาราศีธนูฟังให้ดีวันนี้นะฮะผมจะมาเปิดเผย 5 เคล็ดลับจับเงินล้านที่จะช่วยให้คุณรวยขึ้นและใช้ชีวิตอย่างอิสระ ราศีธนูเนี่ยรักอิสระเป็นนักเดินทางและมีโชคด้านการเงิน แต่บางครั้งก็ใช้เงินเร็วเกินไป ถ้าคุณอยากใช้เงิน หรืออยากจะให้เงินอยู่กับคุณนานขึ้นเนี่ยและเติบโตไปพร้อมกับไลฟ์สไตล์ของคุณฟังให้จบกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์คำบวกบวก มงคลร่ำรวยเศรษฐีโชคลาภ ใต้คลิปนี้และขอให้คำบวกๆตรงนี้สะท้อนกลับเข้าสู่คุณ พิมพ์อะไรขอให้สะท้อนสิ่งนั้นกลับเข้าไป ข้อหนึ่งนะครับ ราศีธนูเนี่ยฮะคือถ้าจักระคุณมันไม่ปิดกั้นมันจะเป็นอย่างนี้นะราศีธนูนะผมจะบอกอย่างนี้ ถ้ามันปิดกั้นเนี่ยมันจะไม่ออกหน้านี้ คือราศีธนูเนี่ยหาเงินเก่ง เพราะมีโชคและมองเห็นโอกาสก่อนใคร ราศีธนูถูกปกครองโดยดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภความรู้และการเติบโต คุณเป็นคนที่เห็นโอกาสก่อนใคร และมีความสามารถในการหาเงินจากไอเดียใหม่ๆ หรือการลงทุนที่ไม่เหมือนใคร แต่ปัญหาก็คือบางครั้งคุณใช้เงินเร็วเกินไป และมั่นใจว่าตัวเองจะหาเงินเพิ่มได้เสมอ วิธีแก้เนี่ยนะครับ ให้ใช้กฎ 70 20 และ 10 70% ให้ใช้จ่ายแบบ ให้ใช้จ่ายจำเป็น 20% ลงทุน 10% สำหรับความสนุก นะฮะคุณเคยมีช่วงไหนที่ใช้เงินเยอะนะฮะแต่หมดไป เร็วด้วยไหมนะฮะลองแชร์กันหน่อยนะครับด้านล่างโพสต์เลย ข้อ 2 ธนูเนี่ยต้องสร้างรายได้จากสิ่งที่รักและมีอิสระ เพราะเป็นราศีแห่งอิสระ ราศีธนูไม่เหมาะกับงานที่นั่งโต๊ะตลอดเวลา คุณต้องทำงานที่ให้คุณได้เคลื่อนไหวและมีอิสระ อาชีพที่เหมาะสมกับธนูจริงๆ อันนี้มันพูดทุกอาชีพไม่หมดนะ เช่นนักท่องเที่ยวบล็อกเกอร์ YouTube เพราะรักการเดินทางนะฮะนักเขียนโค้ดวิทยากรเพราะมีพลังในการสื่อสารและสร้างแรงบันดาลใจได้ นักลงทุนนักเก็งกำไรนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพราะชอบความท้าทายและการเติบโต อาชีพที่ควรระวังอาชีพที่ต้องทำซ้ำๆและมีโครงสร้างตายตัว เพราะธนูต้องการความยืดหยุ่น ตอนนี้คุณทำอาชีพอะไรและคิดว่าอาชีพไหนเหมาะกับราศีธนูมากที่สุดก็เม้นมาบอกหน่อย ข้อ3นะครับ ธนูต้องลงทุนในสิ่งที่เติบโตระยะยาวเพราะเป็นจุดสุภาของโลกนะธนูเป็นนักวางแผนและมองการไกลถ้าคุณอยากรวยต้องลงทุนในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนในระยะยาว เช่นหุ้นอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจส่วนตัวที่มีโอกาสเติบโตสูง นะซึ่งเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับคุณตามกลุ่มที่ผมบอกไปแล้ว วิธีแก้ถ้าคุณยังไม่มีแผนการลงทุนลองเริ่มต้นด้วยกองทุนหรือธุรกิจเล็ก ๆ ที่คุณสนใจ เดี๋ยวจะมีไอเดียใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเอง คุณเคยลงทุนอะไรที่ได้ผลตอบแทนดีๆบ้างไหมนะมาแชร์ผมหน่อยนะพิมพ์ด้านล่างเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะฮะข้อ 4 ธนูต้องระวังการใช้เงินไปกับการเดินทางและความสนุก มากเกินไป ธนูเป็นคนที่รักการผจญภัยและใช้เงินไปกับการเดินทางประสบการณ์ใหม่หรือของที่ช่วยเติมเต็มพลังชีวิต เคยไหมนะใช้เงินไปกับทริปหรูหรือของที่ดูน่าตื่นเต้นแต่พอกลับมารู้สึกว่าเงินหายไปเยอะวิธีแก้คือกำหนดงบประมาณสำหรับการเดินทางและไลฟ์สไตล์นะเพื่อให้คุณยังมีเงินเก็บสำหรับอนาคตคุณเคยใช้เงินไปกับอะไรที่คิดว่าสนุกแต่สุดท้ายรู้สึกเสียดายมีบ้างไหมนะลองพิมพ์บอกหน่อยนะครับข้อ5นะครับเคล็ดลับเสริมดวงการเงินของราศีธนูนะฮะใครที่อยากให้เงินเข้ามาไม่ขาดเนี่ยฟังให้ดีนะ ใส่อัญมณีไพฑูรย์หรือบุษราคำเพื่อเสริมพลังงานดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวคุณ สวดมนต์โอมพฤหัสปตินะมะ108จบทุกวันพฤหัสบดี คุณควรมีเครื่องรางของมงคลที่ปลุกเสกหรือสร้างนะฮะขึ้นในตำแหน่งดวงดาวที่เอื้อพลังงานของราศีคุณโดยเฉพาะนะฮะไว้พกติดตัวบูชานะผมมีท้ายคลิปแนะนำนะอันเนี้ยนะครับ ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาวัดและก็ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสเพื่อเสริมโชคด้านการเงินและความรู้เอาราศีธนูหากอยากได้เครื่องรางมงคลที่ช่วยหนุนพลังงานราศีของคุณโดยตรงเลยนะครับผมมีเครื่องรางหนึ่งนะนี่คือพุทธสิกขีปางมหาจักรพรรดิเป็นเครื่องรางแห่งความสำเร็จความมั่นคงและโชคลาภและจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ราศีธนูโดยเฉพาะอันนี้ผมจะเอาประสบการณ์ผู้บูชาจริงนะครับเขารับโชคใหญ่มา 700,000 บาทนะครับล่าสุดเขาส่งมาเขาไลน์มาบอกอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเนี่ยเขาไลน์มาบอกว่าสวัสดีค่ะบูชาพุทธสิกขีมามีโชค 700,000 บาทตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีโชคใหญ่ขนาดนี้เลยศรัทธาพระองค์ท่านมากเนี่ยได้เข้า 700,000 บาทนะครับเขาส่งหน้าบัญชีมาให้ดูทำงานราชการค่ะไม่ได้ค้าขายถ้าเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีจะเป็นเงินกู้ยืมมาค่ะ <coughs> มาค่ะเพราะมีรายได้รายเดือนค่ะคนนี้เขา บอกบูชาไปเขาบอกบูชาพุทธสิกขีมาถูกหวยลาวบ่อยมากอันนี้ส่วนหนึ่งประสบการณ์นะบางคนก็เป็นนักลงทุนนักเทรดอย่างเงี้ยมันจะช่วยเสริมพลังงานการตัดสินใจด้วยนะฮะเครื่องรางนี้ คนนี้เกือบถูกรางวัลที่1แต่ได้เลขท้าย2ตัวนะฮะก็เนี่ยเขาเอาไปเลี่ยมเขาส่งมาให้ดูเขาบอกว่าผิดตัวหน้า3ใบงั้นได้รางวัลที่1เลยนะฮะถูกตัวท้ายแล้วก็ได้เลขท้าย2ตัวพุทธสิกขีเนี่ยนะครับเป็นเครื่องรางที่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าพระองค์แรกในจักรวาลแล้วแต่ที่มา นี่เป็นปางมหาจักรพรรดิเพื่อความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ที่จะนำความสำเร็จสูงสุดในทางโลกมาก่อนแล้วตามมาด้วยทางธรรมนะฮะพุทธสิกขีนะฮะ ในแต่ละ พุทธศาสนาแต่ละแขนงก็จะแตกต่างกันถ้าตามแนวคิดตามเถรวาทอาจจะเป็นพระตัณหังกรพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้าพระองค์แรกในพุทธวงศ์ ทรงเป็นต้นแบบแห่งโชคลาภนะฮะและปัญญาถ้าตามมหายานคือพระวัชระธารพุทธะหรือพระสมันตะพระพุทธ ภัทรพุทธะถือเป็นต้นกำเนิดของพุทธเจ้าทั้งมวลและเป็นผู้ครองพลังแห่งโชคชะตาแล้วก็ตามอภิปรัชญาเนี่ยเป็นพุทธนิรันดร์ซึ่งเป็นพลังแห่งปัญญาสูงสุดและเป็นโชคลาภที่ไม่มีขีดจำกัดพระสายกรรมฐานอย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำจะเรียกพุทธสิกขีว่าพุทธสิกขีที่1นะครับบางแหล่งอาจจะเรียกพระมหาจักรพรรดิจะช่วยดึงดูดให้เกิดโชคลาภเร่งโอกาสทางธุรกิจและนำพาความมั่นคงมาให้เร็วขึ้น พุทธสิกขีรุ่นนี้นะครับได้รับการปลุกเสกจากตำราโบราณนะฮะ ที่คำนวณพลังจักรวาลนะฮะจากคัมภีร์โหราศาสตร์เก่าแก่ เป็นคัมภีร์ดาราศาสตร์โบราณกว่า 5,000 ปีที่ผมศึกษามา เช่นคัมภีร์สุริยสิทธันตะ ซึ่งเป็นคัมภีร์นี้เชื่อว่ามหาฤาษีผู้รจนาผู้แต่งคัมภีร์นี้ขึ้นมาได้เรียนรู้วิชานี้จากสุริยเทพสืบทอดมากว่า 5,000 ปีมีการแปลออกมานะฮะเป็นภาษาอังกฤษด้วย อย่างมหาฤาษีปรสรผู้กำหนดหลักโหราศาสตร์พระเวทผมก็ได้องค์ความรู้นี้ศึกษามาเช่นกันนะฮะก็เอาเป็นองค์ความรู้ในตำราโบราณเอามาคำนวณพลังจักรวาลเพื่อปลุกเสกเครื่องรางนี้โดยตรง และใช้พิธีกรรมของมหาฤาษีโบราณเป็นพิธีกรรมลับเลิกลับที่จะทำให้เครื่องรางเรามีพุทธคุณและอำนาจสูง เปิดโอกาสเพื่อไปเร่งโชคลาภและเปิดเส้นทางสู่ความมั่งคั่งสูงสุด ทำไมต้องมีพุทธสิกขีเป็นความเชื่อที่ว่าจะสามารถเสริมโชคลาภให้เข้ามาต่อเนื่องไม่ใช่แค่เป็นช่วงๆ จะช่วยให้คุณคว้าโอกาสที่ดีและตัดสินใจได้อย่างแม่นยำเพราะเป็นเครื่องรางที่เสริมด้านปัญญา และการศึกษาด้วยนะเร่งความมั่นคงนะทำให้ธุรกิจและการเงินเติบโตอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนพลังแห่งความทะเยอทะยานของราศีธนูให้กลายเป็นโชคมหาศาล นี่เป็นกุญแจปลดล็อกโชคชะตาและความมั่งคั่งของธนูโดยแท้นะครับนะฮะฉะนั้นรุ่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ คือราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่เป็นนักแสวงหาความรู้และก็เป็นโชคลาภที่เกิดจากการเสี่ยงและโอกาสใหม่ๆ ถ้าพลังงานคุณไม่ปลดบล็อกเนี่ยมันจะเป็นออกหน้านี้เป็นนักเดินทางแห่งโชคชะตา แสวงหาความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัด โชคของคุณมักมาจากการเปิดกว้างต่อโลกและการเรียนรู้และการตัดสินใจที่รวดเร็วนะครับนะทำไมบางครั้งคุณรู้สึกว่าโชคดี แต่มีช่วงที่ดวงตกแบบคาดไม่ถึงทำไมคุณได้รับโอกาสมากมายแต่บางครั้งพลาดโอกาสทองไปทำไมคุณต้องพยายามวิ่งหาความสำเร็จนะแทนที่โชคลาภจะเข้ามาหาคุณเอง นี่ก็เป็นพุทธสิกขีจะช่วยเสริมพลังราศีของคุณโดยตรงนะครับทำให้คุณคว้าโอกาสได้อย่างแม่นยำขึ้น แล้วก็นำพาความมั่งคั่งเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับมีจำนวนจำกัดก็ลองสอบถามแอดมินเข้าไปนะครับ